สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกั้งนะคะ ไม่ใช่กั้งค่ะ ฉันเป็นสายน้ำผึ้งนะ ดูสีผมสายน้ำผึ้งสวยไหมโอเคค่ะ วันนี้สายน้ำผึ้งก็จะมาเข้าครัวคุณภีมนะคะ เพราะทุกคนชอบแต่กั้ง ทุกคนเกลียดสายน้ำผึ้ง ฉันขอตัวเป็นสายน้ำผึ้งแล้วกันนะ โอเคไหม สายน้ำผึ้งมาในแบบของอีสานนะ ผ่านมา ผ่านไป โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้สายน้ำผึ้งจะมาทำอะไรทานนะคะ โอเคนะคะ เป็นไงสีผม เผ็ดอเลตคาวิเดส อ๋อฉันเป็นสายน้ำผึ้งฉันก็ต้องมาทำยำกุ้งสิยำกุ้งยำกั้งยำก้อยยำแม่ให้หมดเลยทั้งกุ้งทั้งก้อยทั้งกั้งยำมันอยู่ตรงนี้ จินตนาการนะว่าเป็นกุ้ยเป็นกุ้งเป็นกั้งเป็นก้อยอยู่ตรงนี้นะฉันจะยำมันเลย ฉันจะยำให้คุณพิสุทธิ์ทาน ก็จะมีกุ้งมะนาวนี่แอปเปิลซอยหอมแดงขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมต้นหอมไม่มีมีผักชีพริกมะเขือเทศใบโหระพาแล้วก็น้ำพริกเผาแล้วก็มีน้ำปลาที่ไม่เคยหมดสักทีแล้วก็วุ้นเส้นไม่มีนะคะดิฉันก็เลยเอาสลิมมา adapt ค่ะนี่ค่ะดับแรกน้ำร้อนนะใช่ไหมเอาสลิมลงไปเลยค่ะยำวุ้นเส้นสลิมนะคะต้มไป2 นาทีจับเวลาตอนนี้5 โมงตรงเจอกัน แล้วก็เอานางกุ้ง นางก้อย นางกั้งนะคะลงไปลวกให้มันตายไปเลยค่ะเพราะโลกนี้จะได้มีแต่สายน้ำผึ้งแล้วก็คุณพิสุทธิ์แล้วก็คุณศิวานะคะแค่นี้เข้าใจไหมคะนี่เรามายำก้อยยำกุ้งยำกั้งยำให้หมดเข้าใจไหม ค่ะ แล้วก็อย่าลืมคนมันนะคะคนให้มันจมไปเลยนะคะตรงนี้เพื่อว่า สายน้ำผึ้งจะได้ครอบครองคุณพิสิทธิ์คุณพิสุทธิ์แล้วก็คุณ ศิวาไอ้หน้าเข้ม ไปนางก้อยนางกุ้งนางกั้งก็สุกแล้วนะคะโดนต้มจนเปื่อย เราก็ปิดไฟ น้ำออก ตอนนี้กำลังดูอีสาอยู่ค่ะใส่น้ำผึ้งกำลังดูอีสาอยู่ วุ้นเส้นเราไม่มีเราก็ต้องหานะคะว่าในตู้เรามีอะไรบ้างเข้าใจไหมคะเราต้องรู้จัก adapt เรามีหัวเราต้องรู้จักคิดนี่ค่ะ มันก็จะออกนี่เดี๋ยวให้ดูพอสกล้องหยุดนี่ค่ะเห็นไหมคะ นางกุ้งนางก้อยนางกั้งเรียบร้อยนี่ก็เป็นคล้ายๆ มันก็คล้ายวุ้นเส้นนั่นแหละนะคิดให้มันเป็นวุ้นเส้นเพราะมันคือสลิมกิมปี ต่อไปเราก็นี่ค่ะ ทุกอย่างลงตรงนี้เลยนะคะลงในถ้วยเพื่อเราจะยำอีนางทั้งสามค่ะยำมันให้แบบว่าเพื่อความ สะใจนะคะตรงนี้ ใส่น้ำผึ้งก็ไม่ได้แค้นเลยมากนะคะที่จริงใครจะทำน้ำยำก่อนก็ได้นะแต่ไม่ค่ะยำสดค่ะแล้วก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะ นิดหน่อยกรุบกริบกะปิน้ำปลา นี่ไงกับน้ำปลานะคะก็ใส่ลงไป น้ำตาลแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยใส่ขอคนนี้ก่อน เพื่อให้แต่ที่จริงต้องเอานี้ไปทำน้ำยำก่อนนะคะอีตัวนะพริกเผามันจะได้ละลายง่าย นี่ค่ะ ก็คนนะคะ อีสาก็จะบวชชี แล้วคิดดูสิความเปรี้ยวอ่ะ ของแอปเปิลนะคะ ขอชิมแป๊บหนึ่งรสชาตินัวมาก แซ่บนะอีสากำลังจะโกนผมแล้วน้ำตาลนิดนึง อย่าลืมมะนาวนะ
ลูกตัวเองสิท่า ผู้หญิงเราแบบนี้แหละนะ มีลูกติดมา และไอ้ลูกสมบัติของเองเนี่ยที่จะพาให้เองสบาย
ค่ะ แล้วก็คน
งานมันเป็นเรื่องของการทำงาน
โอเคเดี๋ยวเจอกันจ้าขอใส่น้ำผึ้งไปเทลงจานก่อนนะจ้าเอานางทั้งสามลงจานก่อน อันนี้ค่ะยำค่ะที่ใส่น้ำผึ้งยำค่ะยำกุ้งยำกั้งยำก้อยนะคะน่าทานไหมคะ นี่ค่ะ แต่เราฟังเพลงอีสานนะคะนี่ค่ะสลิมเห็นไหมคะก็มาแดบได้เห็นไหมคะนี่เห็นไหม ไปเราก็มาช่วง พิมพ์ชวนชิมแต่วันนี้จะเป็นช่วงใส่น้ำผึ้งชวนชิมนะคะ นี่ค่ะเส้นสลิมนะคะที่เรามีนะคะมันก็กลายเป็นวุ้นเส้นเห็นไหมคะ แอปเปิ้ลสุขภาพหุ่นนางแบบเราต้องทานอย่างนี้นะคะ กุ้งใครจะเด็ดหางทิ้งก็แล้วแต่ใครไม่เด็ดก็แล้วแต่แต่ตอนนี้ก็ไม่เด็ดเชิด รสนัวมาก อีสาบวชแล้วอ่ะ
หนูลานะคะแม่ชี
สาธุ นี่นะคำใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็เข้าปาก
นะคะแม่ชี
โหแซ่บมาก
แล้วฉันสองคนจะมาเยี่ยมบ่อยๆค่ะ
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลสะระแหน่เอาไหมเบิ้ลกับใบโหระพาอาปากกว้างๆนะอย่างเงี้ย
เอาไว้ฉันจะมาเยี่ยมทุกเดือนเลยนะคะแม่ชี
ใส่น้ำผึ้งขอโทษค่ะขอตัวไปทานนางทั้งสามนี้ก่อนนะคะคุณพิสุทธิ์คะทานข้าว ศิวาทานข้าวเห็นไหมคะ สองชายหนึ่งหญิงแซ่บ